ปอทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไม่รู้จักระวังทำของหล่นแบบนี้มันเสียหายแบบนี้พี่ต้องปรับนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อุ้ย นี่คือ PC คนใหม่นะคะ ของสาขาโลตัสพนัสนิคมค่ะ เขาชื่อปอค่ะ
สวัสดีครับพี่อุ้ย
โอเคจ้ะ ปอมานี่หน่อย
ครับ ครับพี่
รู้จักไหมนี่คืออะไรมันใช้งานยังไง
อันนี้คือไขควง4ตัวชุดครับ มีหัวแชร์กับหัวแบนครับ เอาไว้ขันสกรูน็อตครับ
โอเคใช้ได้ อุ้ย เฮ้ยใครทำอะไรหล่นอ่ะ ปอทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไม่รู้จักระวังทำของหล่นแบบนี้มันเสียหายแบบนี้พี่ต้องปรับนะคะ
อย่าปรับได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ค่ะของเสียหายค่ะเราเป็นพนักงานเราเป็นพนักงานขายเราต้องระวังกว่านี้
ผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
สวัสดีครับคุณอุ้ย
อ้าวเฮียสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ลูกชายผมฝึกงานเป็นไงบ้าง
ไหนคะ
นี่ครับ น้องปอ ลูกแก้วหัวแหวนเลยนะครับ
นี่เหรอคะน้องปอลูกชายเฮียเหรอคะอ๋อ
โอ้หน้ากันเหมือนอยากจะแกะนะครับ
ตายแล้วโอ้ยน้องฝึกงานดีมากเลยค่ะทำงานดีมาก
เราตั้งใจหรือเปล่าเราอะ
ตั้งใจครับ
โอเคเนาะยังไงก็ฝากคุณอุ้ยช่วยดูแลน้องปอลูกชายผมด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ